เหมือนมึงถ่ายรูป
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันศุกร์ครับ วันปัจฉิมนิเทศ เป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ไอ้ชาตันเตรบอย
วันปัจฉิมคือวันอะไรครับ วันปัจฉิมคืออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกันวันไปถึงวัน
วันปัจฉิม
วันปัดส่วนด้านล่าง
โอเค ผมทำคลิป
โอ้ โอ้ดีใจด้วย ดีใจด้วย
แล้วคุณคือใครครับ คุณคือใครครับ
พูดดีอังกฤษมั้ง ใช่นะ
โอเค คุณมีช่องไหมครับ คุณมีช่องไหมครับ
ช่อง
ช่องท้อง
โอ้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เอ้ยคุณทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ยหวาน
วันนี้เป็นวันปัจฉิมใช่ไหมครับ
ปัดส่วนล่าง
คุณรู้สึกไงครับที่ตึกนี้มีแต่เรา
รู้สึกสนุกดี รู้เพราะว่าตอนก่อนก็จะขึ้นตึก
Go back! I want to be monkey!
ท่าอะไรกัน ตายไหม อันนี้ใครเนี่ย วิญญาณนะ หล่อเท่เลยแต่ไม่มีผมอะ ต้องมีผม
ผู้ดีอังกฤษ นักสืบอังกฤษ
นักสืบอังกฤษชโนดมแซ่ลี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 
นี่คือคอมไว้
แซ่ลีนมโดชะ
เฮ้ย คอมตัดต่อสุดเทพสุด epic
โอ้รู้ไหมนี่มันไม่ได้เปิดว่างเอาไว้แต่มันเป็นกระจกใสมากเลย
โอ้
เนี่ย
เป็นเคสแบบเปิดโล่งนะ
เอาไว้ระบายอากาศโดยเฉพาะ
ใช่ คิดไงผมไม่ได้ทำคลิปมานานมาก คิดยังไงผมไม่ได้ทำคลิปมานานมาก ผมไม่ทำคลิปมาปีหนึ่งเลยนะ
ไม่เชื่อ
ถึงเลย
ถึงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือห้องนะฮะ ห้องทำไมมันดูเรียบร้อยจังเลยอะปกติมันต้อง
จะจัดสอบ GAT PAT ไงเลย
ทำไมต้องสอบ GAT PAT อ่ะ
เพราะว่ามัน GAT แล้วก็ PAT
เป็น GAT แล้วก็มีกระทะ
เอาไว้ผัดนั่นไม่ใช่คน
เฮ้ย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  มันเป็นฉากพื้นหลังต่างๆมากมาย เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
เหมือนถ่ายรูปตอนยุคกลาง มันผมจะตายเลยแหละ อะไรเต็มหมด
ตามผมมา
ว้าว หน้าดำ
น่าสีเข้าไปไหนนะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
เขาไปไหนกัน โอ้หน้าโคตรใหญ่ หวัดดีเราผู้ดีอังกฤษทั้งหลาย
สวัสดีอูกา
เดี๋ยว
นี่คือ This is a stick red
ไม้พอง
ไม่มันคือไม้งาม
มันคือ stick father เฮ้ยผมเจออะไรที่อย่างหนึ่งโอ้ดูนี่สิ
โอ้อะไรกัน
ครีม สมุนไพรอะไรอะ
หัวงู
เฮ้ย
โอ้
พญานาค
หัวงู อ๋อ พญานาค
โอ้คุณเตะ
โอ้โอ้อะไรกัน original
โอ้ original โอ้เดี๋ยวนะ
Double
โอ้ หลักฐานคาตาเต็มที่
สิวแดกแน่มึง
ว้าว
นี่ไงบอกแล้วคุณเกมเขาจะมา
ไม่ใช่เกมนี้สิ
เกมนี้
เกมนี้ตัวใหญ่ขึ้นเขาดูหน้าหล่อเท่ขึ้นหน้าใหญ่แก้ว
จะไปยัง
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ใส่หมวกสิใส่หมวก
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เราอยู่ที่จักรวาลอื่น
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรนะ
ทะเลภาระปาวานป๊อปแมลงวัน
ดูนี่สิพวกเขาแต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วคุณก๊อฟหายไปไหนอะ
แตกครับ
โอ้เหมือนมีอะไรอยู่ในกางเกงผม มันมีอะไรอยู่ในกางเกงผมเป็นไงฮะ ดูกางเกง ดูรองเท้า มีว้าวนี่คือบาร์เทนเดอร์ โอ้นี่คืออะไรน่ะ
ไม้เก่าแก่จากยุคสมัยอยุธยา
โอ้พระเจ้าดำปิดปีเลย
เรืออยุธยา ไม่นะ
เฮ้ยถุงมันลอยได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนชาวญี่ปุ่นเลยรู้จักข้างหลังเหมือนชาวญี่ปุ่นเลยนี่มันชุดกิโมโนะชัดเลย
ใช่
สวัสดีคุณชาวญี่ปุ่นแล้วมาดูข้างหน้ากลายเป็นพนักงานบริษัทดูจากข้างหลังเป็นคนญี่ปุ่นเป็นพนักงานญี่ปุ่น
เอาสักอย่าง
พนักงานญี่ปุ่นว้าวพนักงานญี่ปุ่นเฮ้ยถุงลอยได้เขากำลังไปเก็บถุงลอยได้เฮ้ยเขาเหยียบถุงลอยได้
ไม่ถุงมันเบาจังวะ
ผมกำลังสังเกตเห็นคนกำลังมาเฮ้ยเขากำลังมาเฮ้ยเขากำลังเข้าไปว้าว นั่นครับบาร์เทนเดอร์ครับเขาจะสอนคุณเกี่ยวกับการทำงานในบาร์
เฮ้ยกางเกง
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้านเดียวกูใช่ไหม
เฮ้ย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 
900ร้านเดียวกันแน่เลย
และนี่ก็คือ stand
นั่นคือเหล็ก
โอเคมันคือเหล็ก อาจจะเป็นสังกะสีนะอ๋ออ๋ออ๋อเออ ลมมันพัดแรงเกินไปแล้วคุณก๊อฟหายไปผมต้องมาถ่ายเองเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นหน้าไง
ก็เป็น vlog คนเดียวเลย อะไรอ่ะ
มันตกอยู่
คุณ vlog ให้ดูหน่อย ตึ๊ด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  พนักงานญี่ปุ่นที่เดิน moonwalk ได้แล้วเขาเจ้าเขากำลัง ทำอะไรไม่รู้กำลังสร้างความขายหน้าตัวเอง ถ่ายรอเลย คุณได้อะไรบ้างครับในวันนี้ได้อะไรแยะเลยใช่ไหม อะไรเนี่ย
คือ ความว่างเปล่า
เนี่ยได้สายสิญจน์นี่ไง ได้เนี่ย เยอะแยะเลย
ได้แค่ความว่างเปล่า
ดูเขาสิ อร่อยไหมฮะ รู้สึกไงครับวันนี้ เศร้า ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ